สวัสดีทุกคนใน Minecraft ด้วยนะครับ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมผมก็ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่มันจะทำให้ Minecraft นั้นน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ นั่นมันก็คือฝูงซอมบี้จำนวน มันก็คือฝูงซอมบี้ฝูง skeleton และฝูง creeper ที่มากันเป็นขโยงที่จ้องจะเล่นงานผมนั่นเอง แล้วจากนั้นจะจะเป็นยังไงคลิปก็ไปดูเลยครับ หลังจากที่เปิดมาสิ่งที่ผมต้องทำในอย่างแรกก็คือการตัดไม้ แต่ดูเหมือนว่า Minecraft ของผมนั้นมันจะแหลกนิดหนึ่ง ผมได้ตัด ผมได้ตัดไม้ไปก้อนหนึ่งแล้วจากนั้นเก้
เย
มผมก็ค้าง และผมก็คิดว่าไม้ที่ผมตัดนั้นมันไม่ใช่ไม้โอ๊กแต่ว่ามันคือไม้อะไรไม่รู้เป็นสีน้ำตาล แล้วผมก็ตัดไปเรื่อยๆผมจนผมจนผมนั้นได้สี่เลย ว้า พอผมได้ไม้มาเยอะมากแล้วผมผมผมก็เลยพยายามจะคราฟต่อแต่ว่าไม้ครับมันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีๆมันก็ค้างไปเลย แล้วจากนั้นผมก็เก็บไม้มาได้จำนวนมากเท่ากับห้าต้นเลย แล้วจากนั้นผมผมก็รีบตัดไม้ให้เสร็จเพราะว่าผมก็เพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนว่าตอนกลางคืนวันนี้นั้นมาว่าซอมบี้ skeleton แล้วแล้ว creeper มันจะมาเยอะสักแค่ไหน ซึ่งเป้าหมายในวันนี้ก็คือการหาเพชรแน่ก่อน ตอนนี้ผมได้ไม้มาเจ็ดอันแล้วแล้วพอได้ไม้มาเจ็ดอันสิ่งที่มันต้องทำก็คือการ ใช่ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอ่ะการคราฟของนั่นเอง ถ้าใครไม่รู้ ผมจะดึงหนัง เอาล่ะทุกคนแล้วผม ผมก็ได้แล้วจากนั้นผมก็คราฟโต๊ะคราฟเพื่อที่จะคราฟของ พอพอพอผมได้คราฟของมาเรียบร้อยแล้วผมก็มาทำไม้สติ๊ก ผมได้เอาไม้ที่เหลือของผมนั้นไปไปทำไม้แบบนี้อีกเจ็ดอันแล้วจากนั้นก็เอาไม้แบบนี้มาอีกสองมาอีกห้าอัน แล้วผมก็พยายามจะเริ่มต้น เอาไม้แบบนี้มามาทำเป็นไม้สติ๊กสี่อันแล้วจากนั้น
สี่ห้า
ผมก็เลยแล้วจากนั้นผมก็สามารถคราฟดาบได้
นั่นเอง
แต่ว่าในเพื่อผมมันมีไม้ไม่พอผมก็เลยต้องหาไม้เพิ่มในการ ทำอย่างนี้ ถ้า เอิญแต่แต่ผมลืมบอกไปฝากทุกคนกดไลค์ดูด้วย ผมผมผมต้องการ ผมต้องการสิ่งที่ผมอยากมากก็นั่นก็คือขวานตัดไม้นั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ผมจะได้ไม้มา ผมต้องการไม้สติ๊กสองอัน ผมจะได้สามารถคราฟสิ่งอย่างอื่นได้ ผมก็เลยมาใช้ไม้ที่เหลือในการผมก็เลยใช้ไม้สี่อันนั้นกลายคราฟเป็นอันนี้ซะเลย แล้วผมก็เอาไม้อีกสี่อันนั้น ไปค่ะไปคราฟเป็นไม้สติ๊กอีก แล้วจากนั้นผมก็เอาไม้สติ๊ก อันนี้มาไว้ต่อแบบนี้ แล้วจากนั้นผมก็ ว่าผมต้องตัดไม้เพิ่มแล้วเหรอไม่ค่อยดีแล้ว พอผมก็เพิ่งรู้ว่าผมต้องตัดไม้เพิ่ม ผมก็เลยต้องรีบวิ่งไปเกาะแล้วและแต่ว่าแล้วสิ่งข่าวร้ายก็คือวันนี้ผมต้องนอนให้ได้ แล้วฉะนั้นผมได้เจอแกะ ทำให้ผมนั้นสามารถ ทำให้ผมนั้นพยายามต้องฆ่าแกะว่าผมนั้น ต้องเอาขนแกะนั้นมาทำเป็นเตียงนั่นเอง ผมได้พยายามฆ่าแกะอย่างหนึ่งแต่ว่าแกะนั้นก็เดินหนีง่ายมาก ทำทำทำให้ผมนี่โคตรโมโหมาเลย แต่ว่าผมแถมผมต้องหาแกะตัวใหม่ซะด้วย เอ่อดูขัดใจนิดนึงนะครับทุกคนว่าว่าทำไมถึงไม่เปิด ว่าทำไมผม ผมไม่เปิดโหมดครีเอทีฟ แล้วแล้วจากนั้นแล้ว แล้วผมแล้วผมก็มาตัดไม้ต่อนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเห็นว่าไม้ผมนั้นมันไม่พอแล้ว ผมต้องตัดไม้เพื่อไปคราฟขวานให้ได้เพราะเพราะถ้าผมไม่มีขวานนั้น ผมจะ เออมันจะดูขัดใจนิดนึงว่าผม เพราะไมค์ครับนี้โฆษณามันจะเยอะนิดนึงครับคน แล้วผมก็มาตัดไม้ต่อโดยโดยที่ผมโดยโดยที่ผมไม่รู้เลยว่าไมค์ครับที่ผมโหลดมานะมันมีโฆษณาที่น้อยมาก แล้วผม แล้วผมก็มาตัดไม้ให้เสร็จเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าไม้ผมนั้นมันเชื้อเพลิงหรือว่าไม้ผมมันไม่ค่อย เอ่อมันไม่ค่อยอะไรอ่ะมันไม่ค่อยมี มันมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องไปหาพื้นที่สร้างบ้านให้ใหญ่ขึ้น ผมกลับว่าผมจะสร้างบ้านในเขานั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่มันแปลกๆแล้วก็คือผมติดอยู่ในพุ่มไม้เนี่ย ผมก็เลยปีนต้นไม้ซะเลย แต่ดูเหมือนว่าผมตีมันไม่ขึ้นแต่ดูเหมือนว่าผมปีนไม่ขึ้นนะครับทุกคนพอผมปีนไม่ขึ้นผมก็เลยต้องทำใจในการ นี่ ผมก็เลยต้องทำใจในการขุดดินแล้วก็ เพื่อที่จะ ไอใหม่ แล้วผมก็มาปีนต้นไม้ครับแต่ว่าผมนั้นปีนไม่ขึ้นอีกแล้วโอ้โห ผมก็เลยใช้ดินมาต่อเพื่อขึ้นครับ แล้วจากนั้นผมก็เพิ่งเห็นว่าบรรยากาศนั้นมันกำลังดีเลยผมผมก็เลยจะสร้างบ้านให้บ้านผมนั้นมันเป็นบ้านต้นไม้ไปเลย พอผมได้พื้นที่แล้วผมก็เลยมาสร้างซะเลย บอกเลยว่าบ้านผมผมนั้นมาต้องเสร็จในคืนนี้ แต่ถ้าทุกคนอยากให้ทำคลิปต่อภาคสองก็ทำได้ เพราะภาคสองผมจะไปกะ เพราะภาคสอง โอ๊ยอะไรเนี่ย ใครมาผลักตกเนี่ย แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่ามันคือ skeleton นั่นเองนะครับทุกคน พอผมเพิ่งรู้ว่า skeleton นั้นมันผลักผมตก ผมผมที่โกรธแค้นมากผมที่ผมเลยที่ผมเลยชักดาบขึ้นมาเพื่อสู้กับ เพื่อต่อสู้กับมัน แต่ผมก็เพิ่งเห็นว่ามันหายไปไหนไม่รู้อะ เฮ้ย แล้วผมก็เจอมันครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าผม แต่ดูเหมือนว่ามันมันจะไม่อยากสู้กับผมผมก็เลยพยายามฆ่ามัน แต่ว่ามันแต่ว่ามันเก่งกว่าผมอีก ผมก็เลยพยายามฆ่ามันแล้วผมก็ตาย เฮ้ย บ้านเราอยู่ทางนี้ได้ไหมครับทุกคน ผมก็จำมาบ้านไม่ได้แล้วดิ เพราะมันจะมีเสาอยู่ ผมน่าจะตัด ไปตรงไหนเราไม่รู้อะผมก็จำไม่ได้แล้ว แสดงว่าข่าวร้ายในวันนี้ผมต้อง อ่าฮะวูลีวูลีทุกคน เราเจอพื้นที่เผื่อนตัวแล้ว มันอยู่กลางเกาะนี้เลย เฮ้ยเราว่ายน้ำไป มันก็คือผมจะสร้างบ้านต้นไม้ที่มันเหนือกว่าต้นไม้ต่อทั่วไปนั่นเอง ซึ่งผมก็จะตัดไม้ที่ที่มันไม่มีเถาวัลย์เพราะว่าเถาวัลย์นั้นผมเอาไว้ปีนนั่นเอง แล้วผมก็พยายามตัดไม้ให้เสร็จเพราะว่าผมรู้สึกเหมือนว่ามันจะใกล้จะค่ำแล้วแต่จากนั้นปรับผมก็ต้องมาอีกแล้ว แล้วจากนั้น แล้วจากนั้นผมก็ปีนเถาวัลย์ขึ้นไปบนต้นไม้แล้วจากนั้นอ่ะ และจากนั้นผมก็รู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้กำลังดีเลย ผมก็เลยพยายามเคลียร์พื้นที่ แล้วจากนั้นก็เอาโต๊ะครับมาทำมาทำเป็น พื้นที่ส่วนตัวหรือว่าอะไรก็ได้ ผมผมได้เอาไม้หรือว่า ผม ผมได้เอาโต๊ะคราฟมา แล้วจากแต่ว่าผมก็ลืมไปว่าผมจะต้องเอา ไม้มา ผมได้ไม้มาสี่อัน แล้วจากนั้นผมก็เอา แล้วผมก็สามารถแต่ว่าผมนั้นมีไม้น้อยเกินไป มันก็คือไม้ที่เอาไว้ แต่ว่าผมมีไม้แบบนี้แปดอัน ผมก็เลยพยายามจะสร้างบ้านแต่ว่า ผมนั้นต้องขยาย ผมก็เลยเอาไม้ ไม้นี่มาปิดรูซะเลย แล้วจากนั้นผมก็แล้วจากนั้นผมก็เห็นว่าบ้านของผมนั้นมันมันนั้นปลอดภัยมากเพราะว่ามันอยู่บนต้นไม้นั่นเอง พอผมก็เพิ่งรู้ว่ามันปลอดมันมันปลอดภัยมากผมก็เลยต้องรีบสร้างบ้านให้เสร็จเพราะว่าผมเพราะว่าถ้าผมยืนโม้อยู่ผมผมก็จะสร้างบ้านไม่เสร็จแล้วจากนั้น ใช่ครับทุกคนก็น่ารู้แล้วไม้หมด พอผมไม้หมดผมผมก็ซวยสิครับเนี่ยผมซวยทุกรอบเลย ผมซวยมากเลยทุกคนเพราะว่ามันว่ามันค่ำแล้วอ่ะ เอาเป็นว่า แล้วต้องพอแค่นี้ก่อนทุกคนแต่บ้านของผมก็ยังไม่เสร็จด้วยเนี่ย ผมก็เลยต้องยืนมองทะเลไปก่อนนะครับทุกคนแต่ว่าผมต้องเช็คด้วยว่ามีปีศาจตัวไหนที่มันจะมาผลักผม แล้วผมไม่จะให้ดู skin ผมนะครับทุกคนโอ้โห เท่ไหมครับทุกคน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะค่ำมาก
อุ้ย ยัง
ตตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมก็หลอนเหมือนกัน
มาแล้ว
และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมผมผมไม่ game mode นะครับ เพราะผมอยากได้เพชรมานานแล้วเพราะว่าผมนั้นต้องการจะหาเพชรให้เจอแค่นั้น และผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมนั้นเคยมีบ้านที่มันเสาอยู่ด้านบนแต่ว่าผมก็ต้องไปตามหาพวกนี้แล้วจากนั้นผมก็เจอ skeleton อยู่ตรงน้ำตอนนี้ก็เริ่มมีหนึ่งตัวสองตัวมัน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 ไม่ใช่หนึ่งตัวสองตัวแล้วมัน โอ้โหมาเป็นกลุ่มเลย แล้วจากแล้วจากนั้นผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับเพราะว่าผมไม่มีดาบซะด้วย ว่าพอผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะครับผมก็เลยต้องนั่งเฉยๆพอพอผมนั่งเฉยๆแล้วผมผมก็เลยต้องทำอย่างนี้ก็เลย นั่นก็คือการนั่งเฉยๆแล้วก็ปีน แล้วจากนั้นก็เลยต้องนั่งแบบนี้ด้วยดิ นั่งมองดูดาวนะครับ แล้วจากนั้นผมก็เห็นว่าดาวนั้นมันเหมือนรูปโดเรมอนเลย แล้วจากนั้นผมก็รู้สึกเหมือนว่ามี มีมีว่ามันมีซอมบี้น้ำอยู่ใต้มีอยู่ใต้น้ำของผมด้วยผมก็เลยแต่ว่าผม
ร้องไหมอะลูก
หืม
ฮะ
ฮะ
เอาไว้
ครับ
ถูกไหมอะพัดลมู
ถ ก
ทำไมนั้นเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยลูก
ผม ผมก็รู้สึกว่าผมนั้นมันหลอนๆยังไงไม่รู้ใต้ต้นไม้เหมือน แล้วแล้วดังนะ
เบอร์สองนะครับ
ผมผมที่ทำอะไรไม่ได้เสร็จ ผมก็เลยต้องยืนนิ่ง
ต้อง ถูกใช่ไหม
ใช่
เออจะได้แรงหน่อย
แล้วในที่แล้วในระหว่างตอนที่ผมกำลังเล่นแล้วในระหว่างตอนที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ทวดก็จะไปตากผ้า แล้วแต่แล้วแล้วพอผมตากผ้าเสร็จ ผมก็เลยต้องกลับมาเล่นเกมต่อแล้วผมก็ขอโทษทุกคนด้วย แล้วตอนนี้ผมแล้วจากนั้นผมก็มาเจอ creeper ครับ แต่ดูเหมือนว่า creeper นั้นมันเอามาซาสองตัวเร็วโห คืนนี้เป็นคืนที่สวยมากเลยครับทุกคน แต่แต่แต่ทุกคนได้ยินเสียงเกมอื่นไหมนั่นคือเสียงเกมของพี่ผมเอง ซึ่งพี่ผมนั้นได้เล่นเกม อาร์ โอ วี อยู่ส่วนใครที่เล่นเกม อาร์ โอ วี นั้น ก็สามารถโหลดแล้วก็ไปเล่นเหมือนพี่ผมได้เลย แล้วจะแล้วในระหว่างตอนที่ผมกำลังยืนแอคอยู่ผมดันตกน้ำโอ้ my god โอ้ my god ว่าไม่ได้ไม่ได้เย่ ผมได้ต้องปีนเถาวัลย์ขึ้นไปต่อ แต่ว่าผมดูเหมือนว่าผมจะจะตัวเตี้ยเกินไป ผมนี่ตัวเตี้ยหรอก ผมปีนไม่ถึง เพราะ แล้วจากนั้นผมก็เจอกับหลุมแปลกๆผมผมก็เลยจะไปอยู่ในหลุมนั้นสักก่อน เพราะว่าผมนั้นเนี่ย ได้ยืนนอนในหลุมนี้แบบ แบบ แบบนี้เลย แล้วจากนั้นผมก็เลยดูผมผมก็เลยนอนหลับแล้วแต่แต่ผมไม่ได้นอนนะผมแค่เดินดู แล้วจากนั้นผมก็มาเจอกับซอมบี้ที่ที่ไม่เคยเหมือนซอมบี้มาก่อน มันน่าจะเป็นซอมบี้ชาวบ้าน แต่ผมไม่เคยเห็นซอมบี้ชาวบ้านมาก่อนเลย แล้วจากนั้นผมก็เพิ่งเห็นว่าท้องฟ้าของผมนั้นมันมืดน่าน่าจะถึงตีห้าแล้ว น่าจะถึงตีสี่แล้ว แล้วจากนั้นผมก็เลยไปดูออกข้างมาข้างนอกโอ้โห monster ออกมาจากป่าเต็มเลย แถมผมยังเจอ skeleton นี่มันฆ่าผมด้วยอี ผมไม่รู้จะทำอะไรดี ผมก็เลยต้องไปหลบในบ้านต้นไม้ของ มันไม่เหมือนบ้านต้นไม้เลยอะมันเหมือนร่องอะไรสักอย่าง เอาล่ะนะเบส อะ
ว้า
เอาล่ะครับ วัน ครั้งไหนที่ผมนั้น ต้องมีงานผมจะโหลดคลิปช้าแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า อี พี สามมาครับ วันนี้นะครับ มันจะมาช้านิดนึง
นอนเถอะ
ทุกคนเห็นว่าใครมันมันนอนไหมครับนั่นพี่ผมเอง แล้วจากนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับผมผมก็เลยต้องลองดูไปรอบๆ แล้วจากนั้นผมก็รู้สึกว่ามันหลอนยังไงไม่รู้ แต่ว่าผมนั้นหลอนใต้ทะเลมากกว่าครับ เพราะว่าใต้ทะเลนั้นมันเงียบแล้วมืดสนิทมาก แล้วแต่ว่าผมนั้นหลอนในป่าโคตรๆเพราะว่าผมมันเจอ ใช่ ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ใช่ครับ มันคือแมงมุมนั่นเอง ผมได้เจอแมงมุมแล้วจากนั้นแมงมุมมันแล้วจากนั้นแมงมุมมันก็เร็วลงน้ำ ผมผมดีกลัวมากๆผมผมก็เลยต้องรีบหลบไปในนี้เลย แต่ก็ผมแต่ผมก็รู้สึกว่าดวงจันทร์นั้นมันมันมัน แต่แต่ผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ มันน่าจะถึงมันน่าจะเที่ยงคืนมากแล้วนะครับทุกคน พอพอผมรู้สึกว่ามันเที่ยงคืนมากเลยผมผมก็ต้องรีบไปนอน นอนแบบนี้เลย ผมผมได้นอนแบบหลับปุ๋ยแบบนี้เลย แต่ต้องต้องปิดปากก่อน แวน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  แล้วจากนั้นผมก็มาเจอกับแมงมุมที่มันลงน้ำนะครับแต่ดูเหมือนว่าแมงแล้วจากนั้นแมงมุมก็หันมาทางหน้าผมแต่แต่ผมยังเจอซอมบี้น้ำด้วยโอ้โห my god ไม่นะต้องตายกันแน่เลยทุกคน เอิมพี่ผมมาดูด้วยนะครับ แล้วจากนั้นแต่ว่าก็ก็แต่ว่าตอนที่ผมจะไปต่อ ให้พี่ให้พี่ผมทักทายก่อนเดี๋ยวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ยาวไปไหมอ่ะ
ไม่ยาวนะเบสในที่ไอ ยังไม่ยาว อ่ะ ถ้าใครอยากต่อ อี พี สองนะครับ อี พี สองก็คือการหาเพชรส่วน อี พี แรกก็คือการหาเหล็กแล้วก็ใส่ชุดเกราะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าผมนั้นจะ นอนไม่ได้ แล้วผมก็มาเจอกับแมงมุมนะ ผมก็เลยพยายามตีมันแต่ว่าผมตีไม่ถึงนะครับเพราะว่าผมอยู่บนต้นไม้ ผมก็เลยต้อง ผมก็เลยต้องรอผมก็เลยต้องรอก่อนนะครับให้มันถึงเช้าแล้วจากนั้นแล้วจากนั้นเราก็จะไปหาเกะด้วยกัน เพราะผมที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะครับผมก็เลย เอาง่ายๆเลยครับ ผมต้องไปบวกกับเพื่อนผมต้องไปบวกกับ monster นั่นเองแต่ว่าดูเหมือนว่าผมจะไม่กล้าลงตอนเท่าไหร่เพราะมันมีซอมบี้น้ำอยู่ พอผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมก็เลยต้อง ผมก็เลยต้องลงต้นไม้เพื่อเพื่อผมที่จะไปเอาไม้นั่นเองหรือว่าตัดไม้นั่นเอง แต่ผมก็รู้สึกว่าแต่ผมก็รู้สึกว่าลงลงมานั้นโคตรหลอนเลยผมก็เลยต้องปีนกลับขึ้นไป แล้วผมก็มาเพิ่งเห็นว่ามันเริ่มจะที่จะเช้าแล้วแต่ว่าผมได้เจอแสงน่าจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์ที่มันใกล้จะเช้า ทำให้ผมทำให้ผมนั้นไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่เพราะเพราะว่าผมได้ดีใจมาก ผมก็เลย ผมผมก็เลยผมก็เลยนึกได้ว่า เราควรจะฆ่า แล้วแล้วจากนั้นผมก็ไปเจอกับปลาโลมานั่นเองแต่ว่าแต่ว่าก็ดี เพราะไม่นั้นผมจะสะดุดแล้วก็ลงไปด้านล่าง แล้วจำแล้วจากนั้นผมก็รู้สึกว่าผมนั้น ได้ไม่ค่อยมันไม่ค่อยหลอนแล้วพอพอพอผมนี่ตา พอผมตั้งสติได้ผมก็เลยต้อง ผมก็เลยปีนลงขึ้นไป แล้วจากนั้นผมก็ต้องไป ใช่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนั่นก็คือการหาหมู่บ้านนั่นเองและแถวนี้มันจะมีหมู่บ้านที่ไหนอ่ะไม่มีป่าเต็มเต็ม แต่ว่าผมก็ไม่ทำใจอะไรผมต้อง บางคนบอกว่าเดินอยู่ดีๆแล้วเจอแล้วเจอ อี บี ซี แล้วจากนั้นก็ไปเจอหมู่บ้าน ผมก็อยากทำแบบนั้นมากแต่ว่าผมนั้นดัน ดัน แต่ว่าผมนั้นดัน ต้องต้องขุดดินไปด้วย แล้วแล้วผมก็ไม่รู้เลยว่าหมู่บ้านมันไปทางไหนผมก็เลยไปมั่วๆนั่นครับ แล้วจากนั้นผมก็ไปมั่วๆแล้วจากนั้นดูเหมือนว่ากล้องผมนั้นมัน มันมันจะไม่ค่อยเห็นนั้นแล้ว แล้วจากนั้นผมก็รู้สึกว่ามันมีไม้อยู่ด้วยผมก็เลยมาตัดไม้ แต่ว่าการตัดไม้ของผมนั้นมัน มันมันก็ใช้เวลาให้นานขึ้นเลย และผมก็รู้สึกว่าวันนี้นั้นผมน่าจะดีมากเพราะผมมันต้องมีบ้านแล้ว แต่ต้องเป็นบ้านต้นไม้แบบเดิมด้วย ชึบ แล้วผมก็มาตัดไม้ให้เสร็จครับทุกคนเพราะว่าถ้าผมไม่ตัดไม้นั้นปรับมุมมันจะขึ้นมาแล้วจากนั้น monster ก็จะเคลื่อนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วจากนั้นผมก็จะตุยนั่นเอง เหมือนในวันเหมือนในวันที่หนึ่งตอนตอนที่ผมเกิดมาแล้วจากนั้นผมก็ตุยแล้วจากนั้นผมไปเกิดครั้งที่สองอ่ะ นั่นแหละทุกคนต้องห้ามประมาทนะครับแล้วผมก็รู้สึกเหมือนเจอถ้ำแต่ผมก็ไม่ได้สนอะไรแต่ครั้งนี้ผมจะสร้างบ้านในเขาเลย ผมก็เลยต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วจากนั้นผมก็รู้สึกว่า แล้วแล้วจากนั้นผมก็รีบไป เพราะแต่ว่าผมต้องรีบไปเรื่อยๆเพราะไม่นั้นนะปรับมูลมันจะขึ้นมา
ดีมน้องไม่ตากที
ว้ายทุกคนเราเจอ creeper อือ
ลิงน้องบีมไม่ได้ตาก
ผมได้เจอ creeper แล้วผมก็หัวใจเลือด เนี่ยนี่ เลือดนี้ลดไปกับจาบเลย แล้วผมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมนั้นไม่สาไม่สามารถแฮกระบบได้ แต่ว่าเพราะเพราะว่าระบบไมน์คราฟผมนั้นมัน lag เกินไปนั่นเอง แล้วจากนั้นผมก็รู้สึก ในระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่มันผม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 ก็เดินแล้วก็ไปตกนะครับทุกคน แล้วจากนั้นผมก็เดินมั่วเลย แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าผมนั้นไปเจอ เพราะผมนั้นไปเจอสถานที่หนึ่งซึ่งมันเพื่อผมมันไปเจอเต่านั่นเอง แล้วผมก็เจอไม้ที่มันว่างมากเลยผมก็เลยต้องตัด แล้วผมก็รู้สึกดีที่ผมได้ตัดไม้มากเพราะว่าผมนั้นเพราะในพักแรกนั้น เพราะว่าในตอนที่เพราะว่าตอนเกิดนั้นผมมันไม่ได้เพราะผมตอนเกิดนั้นผมได้ไม้แค่ไม้เดียวเอง แต่ว่ายังไงอย่างนั้นผมก็ยังสู้ต่อไปเพื่อตัดไม้นั่นเอง แต่ทุกคนรู้สึกว่าพี่ของผมนั้นจะทำอะไรไม่รู้นะครับ เห็นกดกดกดอยู่ตลอดเวลา แล้วผมก็แล้วผมก็ต้องตัดไม้ให้เสร็จนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ตัดไม้นั้นคือกลางคืนมันจะขึ้นแล้ว แล้วแต่ผมมีบางอย่างขึ้น ใกล้จะจบแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครอยาก ถ้าใครไม่อยากจบนั้นต้องตอบ ต้องบอกว่าให้ผมต่อ อี พี สองนะ แล้วจากนั้น แล้วแล้วจากนั้นนะครับ ผมก็เลยต้องรีบตัดไม้ให้เสร็จนั่นเอง แล้วจากนั้นผมก็แล้วผมพอตัดไม้เสร็จปุ๊บ ผมผมก็มายืนตรงนี้นั่นเอง ใช่ครับ ผมกำลังจะมาบอกว่า บ๊ายบายนะครับทุกคน ลาลาก่อย